โอ้โหน้องๆทุกคนใครบอกว่ามันง่าย เอ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants versus. Zombies Travel Around the Time นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า สองขีดหนึ่ง แล้วนั่นก็คือ map ตอนกลางคืนนั่นเอง เราจะเล่นไปอย่างรวดเร็วกันค่ะ ฉันกำลังตื่นเต้นว่าจะได้มีพืชต้นใหม่ๆอะไรมาบ้าง เอาล่ะเมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่สิ <laughs> เอาล่ะคลิปที่แล้วนะคะเราได้เห็ดฟรีมาค่ะแต่ว่ารอบนี้เราก็ยังคงต้องปลูกทานตะวันอยู่ และพี่ปุ๊กก็ชอบ pea shooter ตัวนี้มากเลยอ่ะเอาไปคล้ายๆเดิมนะคะเอาไปกันไปเออแล้วฉันจะเอาระเบิดพื้นมาทำไมในเมื่อฉันมีไอตัวเห็ดฟรีฉันลืมไปเลยอ่ะเร่งเวลากันค่ะเอ้ยลืมปลูกลืมปลูกต้นไม้เลยเอามาทะลุแล้วเนี่ยเอ้ยดีมันทะลุใจเย็นๆเออข้างล่างมาไม่ได้ต้องใช้ตัวนี้โอเคโอเคอึบอึบปึ๊บมาเอาตรงนี้ก่อนเลยปลูกแถวเดียวพอปะเอ้ยลืมเดี๋ยวเดี๋ยวงับก่อนเลยโอเคโอ้โอ้เอ้ยเห็ดมันมีหายเหมือนกับภาคสองเลยทุกคนเออมันมีหายมันมีหายเหมือนกันโอเคมีแนวโน้มว่าฉันจะไม่รอดแล้วเนี่ยฉันเริ่มกลัวๆไงก็ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ไหนล่ะเป็นแล้วทุกคนน่าจะแตกนี่ฉันเล่นอะไรของฉันเนี่ยนี่ฉันเล่นอะไรของฉันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆโหข้างล่างข้างล่างแม่งมาเยอะมากเลยทุกคนต้องเอาสายยิงว่ะสายนี้ไม่ work งับฮึบสายนี้ไม่ work ว่ะงับโอ้ฉันก็ผ่านมาได้เฉยมีความรู้สึกว่าไม่ผ่านแล้วนะปรากฏว่าผ่านมาได้นะรู้สึกอายนะเนี่ย <laughs> อ้าวแก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่เดี๋ยวด่านต่อไปจะเล่นแบบ professional ละรู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอาตัวโจมตีหมู่มาด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันโหดมากเลยเดี๋ยวนะเอานี้ไปเอ่อโจมตีหมู่เราจะเลือกไปแบบดีๆแล้วอ่ะประมาณนี้ดีกว่าไปเสียงอาจจะสั่นเครือนะทุกคนฉันเพิ่งตื่นตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ฉันเพิ่งตื่นนะทุกคนใจเย็นๆฮึบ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 เราจะวางแถวแรกเป็นตัวนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเห็ดเห็ดอันเนี้ยระวังสักสองแถวดีไหมน่าจะโอเคนะถ้าวางสักสองแถวฮึบฮึบฮึบแถวไหนดีวะแถวนี้ดีวะเห็ดมันหายด้วยอะมันเหมือนกับภาคสองจริงๆเลยทุกคนฮึบฮึบโอเคโอเคค่อยๆเก็บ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 ยิงไปเห็ดฟรียิงไปฮึบเดี๋ยวเก็บไม่ทันเก็บทานตะวันไม่ทันแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะฮึบโอเค ฮึบฮึบ ฮึบ ได้อยู่ ได้อยู่ ฮึบฮึบโอเคเออเริ่มรู้สึกปลอดภัยแล้วมา มาเดี๋ยวปลอดภัยแล้วก็จะเร่งความเร็วแบบจริงจังแล้วทุกคน ไว้อย่างนี้นะ อ่ะเร่งความเร็วดีกว่าฮึบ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  ฮึบ โอเค ไล่ใส่ทีละแถว ซอมบี้มันหายไปไหนหมดเนี่ย มีสามรอบนะคะมีธงสามรอบนะคะในรอบนี้ โอเค โอเค ได้อยู่ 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 ไอตัว gravestone อันเนี้ยมันมันไม่มันไม่ยิง gravestone เหรอ ลองวางไว้ตรงนี้ดิ ยิงปะ เอ้ยมันมันไม่ยิงเลยอะ gravestone ไม่มีผลอะไรกับมันเลยอะ โอเค เดี๋ยววางอันอันนี้อีกอันหนึ่งโอเค แล้วก็วางอันนี้ดูซิมันจะ work ปะวางระเบิดดีกว่ามันเยอะ อุ๊ยวางระเบิดไม่ได้ แย่แล้ว ตุ้มโอเคโอเคดักก่อน โอเค ตรงนี้ โอ้โอ้ไม่ โอ้ไม่ มันโหดอยู่นะเนี่ย โอ้ไม่หลุดแล้ว วางขวางไว้ก่อนโอเค ดีมาก แย่แล้วไอ้ตรงนี้ก็แย่แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องระเบิดแล้วแหละ รอบอมมา ตุ้มโอเค ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ขวาง โอ้ไม่ไอ้นี่มา เฮ้ยมันโหดอยู่นะนี่ ใครบอกไม่โหดโหดอยู่ เงินมีนะคะแต่ว่าดีเลย์ช้ามาก โอเคโอเค โอเคมา มา ติดเอาไม่ติดสักตัวเลยเหรอ โอเค อะ ระเบิดนี่นี่จบยังยังไม่จบทุกคน ยังไม่จบฉันก็ขวางก่อน แบบหนึ่ง ใส่ โอเค มาค่อยๆใส่ วางระเบิดแล้วนะแถวนี้นะไม่ได้ว่ะเอาตรงนี้แล้วกัน ตุ้มอ่ะเรียบร้อยค่ะถือว่าคุ้มค่าเป็นการวางที่คุ้มค่ามาก เรียบร้อย ปึ๊บแถวนี้ ไป โอ้ยโหดจังวะ เร่งความเร็วไม่ได้เลยเพราะว่ามันโหด ดีนะเราเอาระเบิดมา ตุ้มโอเค โอเคยังได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวรอรอดีเลยระเบิดแล้วกัน โอ๊ยมันโหดจริงว่ะ โหดจริงว่ะทุกคน แต่ว่ายังไงเราก็ชนะนะคะ เพราะว่ามันติดรอ mover แต่มันมีให้เลือกว่าเราจะวางระเบิดไว้ฝั่งไหนนะคะ เออ เออนี่ฉันวางอันนี้ ขวางไว้ก่อน รอบหนึ่ง ระเบิดวางฝั่งไหน วางตรงนี้ไป แม่งก็หลุดอยู่ดี ตุ้ม ได้อยู่ปะวะ เฮ้ย น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อ่ะ แตกแถวหนึ่ง แตกแถวหนึ่ง แป๊บนึง ฉันฉันถอนตรงนี้ แล้วก็ฉันไว้ตรงนี้ ฉันฉันจะไม่ให้แตกสักแถวเลย จะเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เอ้ย นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ แย่แล้วทุกคน มา ฮึบ มา มาอะไรล่ะ อ่า แตกไป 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 เราจะไปดูแลแถวที่มันไม่แตกนะ อ่ะ วางไว้ตรงไหนดี อ่ะ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค อุ้ย อุ้ย โอเคค่ะ ก็ผ่านไปได้แบบแตกๆ <laughs> โอเค เออ ตัวนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเนี่ย อะค่ะ เอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยนะคะ แทนที่จะเอาตัว เอ่อ ตัวนี้ไปใช่ป่ะ พี่ปุ๊กก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ไปแทนนะคะ อ่ะ ไปกัน ปลูกนี้เลย คิดถูกเปล่าวะ โอ้ มาถูกแถวด้วย ไว้นี่ โอเค ไว้นี่ ไว้นี่ โอเค ไว้นี่ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไว้นี่ ไว้นี่ โอเค ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิพี่น้อง เดี๋ยวสิพี่น้อง มาเร็วจัง โอ้ ไม่ พี่ปุ๊กต้องใจเย็นๆแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันโหดมากเลยทุกคน ฮึบ ฮึบ โอเค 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 เราจะต้องใจเย็นๆ แป๊บหนึ่ง เงินแถวเดียวอาจจะยังไม่พอ ฮึบ ฮึบ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ ทีละแถว ฮึบ โอเค นี่แข่งไป ฮึบ ฮึบ มา ได้อยู่ปะ สองตัวเนี่ยผัดกันได้อยู่ปะ เออ ได้อยู่ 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 ฮึบ ได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะ โอเค ได้อยู่ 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 มาค่อยๆมา ค่อยๆมา แถวไหนโหด แถวไหนโหด ฮึบ โอเค แถวล่างก็มี อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆฮึบฮึบ ยิงโอเคโอเค โอเคค่อยๆเก็บเงินค่ะ ฮึบ ใส่แถวนี้โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะมีตัวนี้ก็สบายใจแล้วอ่ะใส่นี้ให้ครบทุกแถว มา อันนี้ใส่สองอัน ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค อ่ะหมดแล้วเหรอ ใจเย็นๆนะอันนี้สักสองแถวแล้วกันนะ ฮึบ อ้าวหมดแล้วนี่โถ่เอ้ย <laughs> ฉันไม่เห็นอ่ะโอเค เกมสโตนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปด่านต่อไปค่ะฮะอะไรเนี่ยแล้วฉันต้องกดตรงไหนส่วนใหญ่มันจะกดฝั่งนี้ ให้ตังมาเหรออ่ะไอตัวนี้มาอีกแล้วทุกคนไอตัวตัวนี้มาอีกแล้วฉันเกลียดไอตัวนี้มากเลยอะแต่ว่าใช้ไอนี่น่าจะหยุดได้นะคะไอข้าวโพดเนี่ยน่าจะหยุดได้อ่ะเอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยค่ะไปกันพี่ปุ๊กอาจจะขยับเห็ดให้มาอยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วไอตัวนี้นะน่าจะอยู่แถวแถวสุดท้ายน่าจะกำลังดีเอ้า <laughs> น่าเกลียดมากเลยฉันเกลียดไอตัวนี้มากเลยทุกคน หรือว่าเราต้องมีมากกว่าสองตัววะแม่งอาจจะต้องมีมากกว่าสองตัวจริงด้วยโอเคอาจจะต้องปล่อยปล่อยแตกนิดนึงนะคะทุกคน มันยากจริงระเบิดมันมาช้าด้วยไอตัวนี้คือตัวที่แบบว่าโหดจริงทุกคน อ่ะเดี๋ยว ฉัน อ้าวทำไมทำทำไมฉันไม่ระเบิดแถวนี้ล่ะ อ่ะเอาแตกไปแตกไปแตกไป แตกไปฉันโอเคแล้ว ฉันชินแล้วโอ้โหน้องๆทุกคนใครบอกว่ามันง่ายเอ้า เดี๋ยว ไอ้ที่มันเข้าไปนี่คือมันทะลุ law mover ไปเลยนะเว้ยไอ้ตัวเมื่อกี้ คือปกติ law mover มันต้องป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างสิแต่อันนี้ไม่อ่ะมันโหดจริงทุกคนอาจจะเป็นต้องใช้ตัวนี้ด้วยหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย อ่ะลองดูนะคะจากสายไอ้ตัวนี้นะคะเปลี่ยนเป็นเป็นสาย chomper กัน เฮ้ย อะไรเวลา ฮึบ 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 ค่อยๆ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 เร่งเวลาฮึบฮึบ ฮึบ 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 สาย chomper ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว ไอ้นี่มา ไอ้นี่มา หยุดมันก่อนเลย หยุดมันก่อนเลย เอ้า สาย chopper ฮึบ โอเค โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ ไปแป๊บหนึ่งนะทุกคน ฮึบ เออ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค ได้อยู่ โอ้ ชอมเปอร์อย่าทำอย่างนี้กับฉันสิ โอเค ได้อยู่ค่ะทุกคน ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ เล่นสายชอมเปอร์ มา มา โอ้โห ชอปเปอร์ ไม่ช่วยอะไรเลยชอปเปอร์อะไม่ work ค่ะทุกคน ไม่ work สายนี้ไม่ work อ่ะ re ใหม่ค่ะ re ใหม่ re ใหม่ ทุกคน แค่ด่านนี้ด่านเดียวเนี่ย ฉันติดนานมากแล้ว เริ่มมาแบบอีคลิปแล้วนะ เริ่มเป็นห่วงแล้วนะ อ่ะ มา ลองใหม่กันค่ะ ฉันจะต้องผ่านไปให้ได้ เห็ดวางไว้แถวนี้ละกัน ฮึบ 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 โอเค ฮึบ โอเค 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 ได้อยู่ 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 โอเค ได้อยู่ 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 ฮึบ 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 โอเค เก็บเงินเยอะๆ เก็บเงินให้ได้เยอะๆ โอเค ได้อยู่ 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 อันนี้มาสองตัวเหรอ มาสองตัวเลยเหรอ โอเค ได้อยู่ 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 โอ้ ไม่ อย่ามากินฉันอย่างนี้ โอเค ได้อยู่ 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 โอเค ได้ทุกแถวแล้ว สบายใจ จากนั้น นี่ อันนี้ไป โอเค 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 ใส่อย่างนี้นะ ใส่อย่างนี้นะ ฮึบ โอเค โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ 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 เอาระเบิดหน่อยไหม เอาระเบิดไปกินหน่อยดีกว่า ตูม โอเค ฮึบ ฮึบ โอเคพี่ปุ๊กยังไหวอยู่ทุกคนพี่ปุ๊กยังไหวอยู่ ไว้แถวไหนดีแถวนี้ละกัน ข้างล่างอาจจะต้อง รีบจัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮึบ ฮึบฮึบฮึบข้างล่างอาจจะต้องรอระเบิดนะคะพี่ปุ๊กลือยื้อก่อนยื้อก่อน โอ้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 เดี๋ยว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 อย่าโหดกับฉันอย่างนี้เลย อย่าโหดกับฉันอย่างนี้เลย ทุกคนคะมันจำเป็น มันจำเป็น มันจำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนี้แหละ ตูม โอเค ได้อยู่ ฉันก็ยื้อได้อยู่ แตกไปสองแถว เงินหายไปเยอะเลยอะ ฮึบ ฮึบ โอเค โอเคระเบิดมา ตูม โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นี่ยังไม่ใช่รอบสุดท้ายใช่ปะ เดี๋ยวรอระเบิดมา รอระเบิดมาใส่ตรงนี้อีกเออจะได้ช่วยกัน โอเค ระเบิดมา ตูมโอเค ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ เดี๋ยวรอบสุดท้ายยังไม่หมดใช่ไหม ยังมีรอบสุดท้ายใช่ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค อ่ะจบแล้วผ่านแล้ว โอ้ดีใจจังเลยทุกคน มันผ่านยากมากเลยนะด่านนี้อ่ะเอาละค่ะได้หนังสือมาแล้วนะคะหนังสือมันก็จะบอกใช่ปะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละฉันก็พยายามจะอ่านนะแต่อ่านไม่ออกนะทุกคนนะนี่นะถ้าเกิดเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนี่ไงจะได้ต้นไม้ต้นใหม่มา เออน่าสนใจเอาละค่ะด่านต่อไปนะคะเป็นตัดด่านตีหัวนะคะซึ่งพี่ปุ๊กคิดว่าวันนี้เราจะเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่า เออฉันเหนื่อยจากการเล่นด่านเมื่อกี้มาเยอะมากเลยทุกคนแป๊บหนึ่ง ฮึบ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอจัดการไอ้นี่ทีละอัน นี่เร่ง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 เวลานะทุกคน มือฉันก็ต้องรัวๆด้วยนะถ้าเกิดรู้สึกตีไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันก็จะกลับไปช้าเอง ปึ๊บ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 อ่ะฉันเก็บไม่ทันฉันเก็บไม่ทันแป๊บหนึ่งฉันเก็บไม่ทันแป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวขอ โอเค โอเค เอานี้วางไว้เออกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน โอเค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  โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อเก็บ stone จะไปซื้อเก็บ stone แป๊บนึงโอเค โอเคโอเคโอเคเออปึ๊บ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 เก็บ stone เก็บ stone เอาแถวไหนออกเอาแถวไหนออก เอาแถวบนออกก่อนละกัน โอเค เออปึ๊บปึ๊บใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆใส่ก่อน เก็บ stone เอาแถวบนออกนะคะ เพราะว่า โอ้ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปพะวง ทุกแถว พะวงทีละแถวก็พอ อ่าเรียบร้อยค่ะ ได้เพจตัวใหม่มานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใน part หน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย